ลงท้องแม่เลยจ้ะ กินแบบบุฟเฟ่ไปเลยจ้ะ ทุกคนดู ลูกใหญ่มากอู้ <laughs> ช่ำๆมาค่ะทุกคนค่ะ หวาน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราจะขับรถไปแถวแถวบ้านนะคะ มีไร่สตรอเบอรี่หลายจุดเลยค่ะทุกคน เดือนมิถุนายนของทุกปีนะคะ ทางแถบครูหนิงนะคะ เริ่มวันที่ 5 มิถุนายน ไร่เขาก็จะเริ่มเปิดให้เก็บสตรอเบอรี่แล้วค่ะทุกคน นี่มาถึงแล้วค่ะอู้ยมีรถจอดเยอะเลย
แล้วค่ะอุ้ยสตรอเบอรี่โอ้ยลูกเล็กจังเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยกินเก็บก่อน เดี๋ยวนี้โอ้ลูกใหญ่อยู่นี่อุ้ยมันอยู่ข้างล่าง อยู่ใต้ฟางอีหลาคือลีของสั้น มาให้แม่กินซะดีๆอุ้ยตรงนี้บวบโอ้โหทุกคน ไม่มีคนมาเก็บตรงนี้โอ้โหแดงจ้ะนี่ฟลึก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 โอ้มันแดงจนมันอู้ลูกนี้ลูกใหญ่ว่ะโอ้ยรับไปเลย ขอเก็บเข้าปาก โอ้ยนะฮะตั้งกล้องแน่เดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องแป๊บนึงโอ้ลูกยิ่งใหญ่เกรียงไกรปะนะโอ้โหหลบแม่ทำไมลูกโอ้ยเดี๋ยวเราเก็บก่อนแป๊บนึงเราค่อยเก็บลงท้องกันโอ้ยนี่นี่เขามีฟางรองไว้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นแมงนะเก็บลงไป เดี๋ยวค่อยเก็บเสร็จ
Eine. Mal gucken.
Hab nicht gegossen vielleicht. Nee. Oh, hast du gefunden? คนก็มาเก็บเยอะเลย โอ้ย กินไหมจ๊ะหวาน หวานก็อยู่บ้านอีกอิ่มเราค่อยไปเอาอ่ะกินตากแดดไปแล้วจ้ะอ้ำไหมอ้ำค่ะทุกคนค่ะ นอนกินไปเลยสิจ๊ะอุ้ยลงไปลงไป ลงตะกร้ามา น้ำปัก โอ้ย พูน่าพูน่าพูน่าอยู่พูน่านี่ อันนี้มันเป็นหนามไหม มาอยู่น้ำกันกับสตรอเบอรี่ไหม เนี่ยมันเป็นหนามเนี่ยต้น วัชพืช อุ้ยลูกใหญ่ค่ะ ที่รักอุ้ย เอาแต่ลูกใหญ่ๆ อุ้ยดาเอานอกดูนะ อุ้ยเฮียเชิญโหดนี่ ต้องซอหา อุ้ยอีหลาอย่างทั้งล่างเพีย ลูกใหญ่ๆ ช่ำๆจ้ะ อุ้ยทุกคน เอาอีกมิกเตอร์เอส บึ้ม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 เนี่ย โอ้ย อุ้ยนี่ นู่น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 อีก จากกองเก็บสองมือ นะ โอ้ลูกใหญ่ๆอยู่นี่ทุกคน น้ำปักดัก อ้ำสิอ้ำ อ้ำ อร่อยไหมคะ ลงท้องแม่เลยจ้ะ กินแบบบุฟเฟ่ไปเลยจ้ะอ้ำแล้ว อ้ำ หวาน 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 เดินกินก่อนจ้ะ มันแรงมาต้องกินข้าวแล้ว คือสิจอยเนี่ยล่ะ ตรงนี้เขาไม่มาเก็บเนาะมันไกล นี่โอ้ย มันเละหรือเปล่า กำลังช่ำๆ อุ้ยมาจ้ามา กินได้เลยเก็บกินได้เลยนะ เต็มที่แล้วค่อยบอช่างเราต้องหลบๆกัน ไม่มีใครเห็น <laughs> ช่ำๆมาค่ะทุกคนค่ะ คุณหนิงพามาเก็บแล้วเดี๋ยวไปไร่อื่นไปไร่ตรงอื่นดูมั่ง หวานแซ่บโอ้ยเพีย โอ้ย ยุเพียยุเพียมานะ โอ้ย ยุเพียยุเพียมานะ น่าโอ้ยยุเพียยุเพียเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่เนาะ อยากนอนเก็บเด้ไม่มีคนเฝ้านะทุกคน ย่ำคำเขามาซองไฟกินเถอะ อาดหน่วยหมักใหญ่เพีย โอ้มันซ่อนอยู่ในนี้ โอ้มันยังไม่แดงปาดหน่วยนี่เดี๋ยววางก่อน หน่วยนี่บักใหญ่ โอ้ ไม่เคยเห็น ความใหญ่ปูยิ่งเดินยิ่งเห็น ป๊อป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 เดี๋ยววางก่อน โอ้ มาอยู่ไก่แท้ละลูก หน่วยใหญ่ๆเนี่ย โอ้เดี๋ยว ตะกร้าอยู่ไหน ช่างอยู่นู่น ดูรถจอดอยู่นู่นทุกคนวันนี้พอก่อนค่ะ มันจะ6 โมงแลงแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่นะโอ้ยสิเมื่อบ้านแล้วโอ้ยนะ มาเห็นอยู่ตรงนี้นะวันนี้โอ้จะกลับแล้ว โอ้มาเจอแต่ลูกใหญ่ๆเอ้าทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นป้าอยู่ทุกคน โอ้ยมองนี่มองนี่มองนี่ ดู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  เขามาซ่อนแอบ Woher hab nicht gesehen? มีแต่ลูกใหญ่ๆมีอีกโอ้ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว น่าดูความใหญ่ เอาไปชั่งจ่ายตังกันค่ะนู่นอยู่ซุ้ม กลับมาแล้วค่ะทุกคนโอ้ดูรีบเก็บนะคะเก็บได้กิโลกว่าๆเนาะกิโลกว่าๆก็อยู่ที่ นก นกมันบิน <laughs> ตื่นนกจะไปกินสตรอเบอรี่ อ๋อ ก็อยากกินสตรอเบอรี่น้ำข้นจ้าบะเนี่ย นกอยากกินน้ำ <laughs> บินเข้ามาตรงนี้มันเป็นกระจกนะคะมันเคยมีนกหลายตัวแล้วบินชนกระจกแบบตอนกระจกแบบใสๆนะคุณเองก็เลยไม่แบบขัดให้มันใสเท่าไหร่นะคะ <laughs> ดู เฮ้ยเต็มเลยทุกคนลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดู นี่ เดี๋ยวค่อยไปอีกนะคะวันนี้รีบเนาะเขาจะปิด6 โมงเย็นนะคะก็เราเลิกนายช่างเลิกงานมาก็รีบแต่งตัวไปก็เหลือ30 นาทีนะคะเพราะว่าวันปกติอ่ะจันทร์ถึงเสาร์เขาจะปิด6 โมงเย็นนะคะแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยปิด4 โมงเย็น ก็เปิดตั้งแต่เช้าแหละตอนเช้าไปเก็บก็ได้วันหยุดนะคะมีหลายไร่เลยแถวนี้นะคะเต็มเลย โลนึงก็ ที่บอกเนาะโลละ5 ยูโรถ้าเก็บเองนะคะเก็บเองนะแต่ถ้า ซื้อที่เขาเก็บไว้นะคะเขาชั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็1ยูโรก็เอ้ยไม่ใช่1กิโลก็9ยูโร50นะคะคูณ37ไปถ้า5ยูโรก็ประมาณเกือบ200บาทเกือบ200กิโลหนึ่ง นี่ ลูกใหญ่ๆหวานกำลังหวานแซ่บเลยทุกคน นั่งกินเล่นกันหมดแล้วเนี่ย เนาะแซ่บแซ่บทุกคน ลูกใหญ่ๆ แซ่บปะไปเก็บน้ำกันไปเก็บกันอีกเนาะ ไป ห้อง เอายังติด ร้อนมากเลยค่ะทุกคนร้อน โอ้แซ่บ ไปละ เหลือเอาไว้ทำเค้ก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนไปเก็บกันอีกนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาติดตามรับชม T Ning in Germany นะคะ Danke schön, auf Wiedersehen มีความสุขมากมายค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเราไปกันอีก เอาไปเลย กินไหมจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ